بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวถึงสภาพของชาวนรกในอัลกุรอาน ในหลายๆอายะห์ สภาพที่ตกต่ำสภาพที่น่าอัปยศของชาวนรก ในขณะที่พวกเขาถูก นำตัวเข้าสู่นรก ถือเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่พระองค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ ทรงกล่าวสำทับตักเตือนขู่เข็น เพื่อให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้มีความเกรงกลัวต่อการลงโทษของพระองค์ เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายออกห่าง จากการกระทำสิ่งที่ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ชาวนรกเมื่อพวกเขาเข้าไปอยู่ในนรกพวกเขาก็จะร้องขอจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้ โอกาสกับพวกเขาเพื่อที่จะกลับมาสู่ดุนยาอีกครั้งหนึ่ง ดังที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในซูเราะห์อัลมุมินูน อายะห์ที่107อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวว่าร็อบบะนาอัคริจนามินฮา ฟะอินอุดนาฟะอินนาฎอลิมูน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าชาวนรกจะร้องขอ โอ้พระผู้เป็นเจ้าของเรา ข้าแด่พระเจ้าของเราขอพระองค์ทรงโปรด ได้เอาเราออกจากนรกด้วยเถิด นี่คือคำร้องขอจากชาวนรก ร็อบบะนาขอต่ออัลลอฮ์ อัคริจนา ให้พวกเราได้ออกไปเอาพวกเราออกไปมินฮา จากนรก ฟะอินอุดนา ฟะอินอุดนา หมายถึงถ้าหากพวกเราได้ไปทำชั่วอีกครั้งหนึ่ง ฟะอินนาวอลิมูนแน่นอนพวกเราก็จะเป็นผู้ที่อาธรรม ดังนั้นนี่คือความหวังของชาวนรกเมื่อพวกเขาวิงวอนขอจากอัลลอฮ์ ขอจากอัลลอฮ์ให้กลับให้นำพวกเขากลับมาสู่โลกดุนยาอีก อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลมุมินูน อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวตอบกับพวกเขาว่า กอลัคซะอูมินฮากอลัคซะอูฟีฮาวะลาตุกัลลิมูน พวกเจ้าจง จมอยู่ในนรกนั้นเถิด หมายถึงพวกเจ้าอยู่ในการลงโทษต่อไปเถิด วะลาตุกัลลิมูนพวกเจ้าอย่าได้พูดกับข้าอีกเลยอย่ามาร้องขอ จากข้าอีกเลย นี่คือสภาพที่ตกต่ำของชาวนรกครับพี่น้อง เมื่อชาวนรกหมดหวังซึ่งการวิงวอนขอจากอัลลอฮ์ให้พวกเขาออกจากนรก พวกเขาก็พยายามที่จะ เปลี่ยนมาร้องขอจากมาลาอิกะห์อีก หมายถึงมาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ ในการเฝ้าประตูนรก นะซึ่งชื่อว่ามาลิก อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ซุครุฟ นะครับอายะห์ที่77อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะนาดา ยามาลิกุ ลิยักฎิอะลัยนาร็อบบุก ชาวนรกเอ่ยปากขอกับบรรดามาลาอิกะห์ หมายถึงยามที่เฝ้านรก กล่าวว่ายังไงครับพี่น้องโอ้ นะโอ้ ยามาลิกุโอ้ท่านมาลิกเอ๋ย ลิยักฎีอะลัยนาร็อบบุก โปรดให้พระเจ้าของท่านได้จัดการพวกเราให้จบสิ้น ละยักฎีอะลัยนาร็อบบุก ให้มาลาอิกะห์ที่ชื่อว่ามาลิกซึ่งเป็นยามเฝ้าประตูนรก ให้ไปร้องขอ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้จัดการ หมายถึงลงโทษให้พวกเราให้จบสิ้นเลยได้ไหม หมายถึงว่าเขาไม่สามารถที่จะทนต่อการลงโทษในนรกได้อีก ให้จัดการไปเลยให้จบสิ้นซึ่งการลงโทษ จะได้พ้นจากการลงโทษเสียที ดังนั้น มาลาอิกะห์ก็จะกล่าว กอละอินนะคุมมากิซูน นี่คือคำกล่าวของชาวนรกนี่คือคำกล่าวของ มาลาอิกะห์นะครับ พวกเจ้าจะต้องถูกทรมาน ตลอดไปพวกท่านพวกเจ้าทั้งหลายจะอยู่ในนรกตลอดไป นี่คือความหวังของชาวนรกที่ร้องขอต่อบรรดามาลาอิกะห์ ซึ่ง มาลาอิกะห์ก็กล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ความหวังของพวกท่านจบสิ้น อัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษพวกท่านตลอดไปในนรก หลังจากนั้น ด้วยกับความตกต่ำของชาวนรกอีก พวกเขาก็พยายามที่จะ ร้องขอจากมาลาอิกะห์อีก ร้องขอต่อผู้ที่ทำหน้าที่ ในนรกก็คือบรรดามาลาอิกะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าให้ฟังอีกในซูเราะห์ฆาฟิร อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะกาลัลลซีนฟินนาริลิคซนะติญะฮันนัม ชาวนรกได้พูดกับบรรดามาลาอิกะห์ที่เฝ้านรกว่า อุดอูร็อบบะกุม พวกเจ้าจงวิงวอนขอต่อพระผู้เป็นเจ้าของท่าน ขอในเรื่องอะไรครับพี่น้องยุคัฟฟิฟอันนายะมัมมินัลอาซาบ ยุคัฟฟิฟอันนายะมัมมินัลอาซาบ ขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตะอาลาได้บรรเทาได้ผ่อนปลนซึ่งการลงโทษให้กับพวกเราแม้แต่สักวันหนึ่งก็ตาม ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาบรรเทาการลงโทษให้เราสักวันหนึ่งก็ตามเยามันไม่ต้องหลายวันครับ เพราะการลงโทษในนรก เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเป็นความเจ็บปวด แก่บรรดาผู้ ที่เขานั้นได้ฝ่าฝืน แก่บรรดาผู้ที่เขานั้นได้ทำความชั่วในโลกดุนยานี้ ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ชาวนรกก็พยายามที่จะ วิงวอนขอ ด้วยความหวังของชาวนรก จนกระทั่ง พวกเขา พยายามที่จะขอจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ก็ไม่ให้ขอจากมาลาอิกะฮ์อัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ก็ ไม่ให้ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮ์ ด้วยกับการอนุญาตของอัลลอฮ์ตะอาลา สุดท้ายพวกเขาก็วิงวอนขอจาก ร้องขอจากชาวสวรรค์ นี่คือความตกต่ำ นี่คือความตกต่ำของชาวนรก อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า วะนาดาอัศฮาบุนนารีอัศฮาบันญันนะห์ ชาวนรก พวกเขาได้พูดกับชาวสวรรค์ว่ายังไงครับพี่น้อง อัลอาฟีดูอะลัยนามินัลมา โปรดได้โปรดช่วยเทน้ำ โปรดช่วยเทน้ำให้พวกเราได้ดื่ม เอามิมมารซักกุมุลลอฮ์หรือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่พวกท่าน ได้โปรดเทน้ำให้พวกเราได้ดื่มหน่อย ได้โปรดนำสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานให้แก่พวกท่านมาให้พวกเรากินบ้างเถิด นี่คือความตกต่ำของชาวนรก พวกเขาร้องขอแม้กระทั่งเพียงสิ่งที่มันเล็กน้อยก็ตามครับพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อไปกอลู ชาวสวรรค์ก็จะกล่าวกับชาวนรกว่า อินนัลลอฮะฮัรรมะฮุมาอะลัลกาฟิรีนแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงต้องห้าม ทั้งสองอย่างแก่บรรดาผู้ที่เนรคุณ อย่างเด็ดขาด หมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงต้องห้ามแก่ชาวนรกที่พวกเขานั้นจะได้รับเครื่องดื่มใดๆที่พวกเขานั้นจะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่พวกเขานี่คือความหมดหวังความตกต่ำความอัปยศของชาวนรกนะครับที่เราทั้งหลายเมื่อได้รับรู้ได้อ่านอายะห์อัลกุรอานเกี่ยวกับชาวนรกเราต้องวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราได้ รอดได้ปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.